ขายของจนเหนื่อยแต่ยอดนิ่งสนิท อยากมีหน้าร้านออนไลน์ ดึงดูดลูกค้า ให้เราทำ sale page แทนคุณ เปลี่ยนทุกคลิกให้เป็นยอดขาย หน้าเว็บที่กระตุ้นให้ลูกค้ากดสั่งสินค้าเราได้ในทันที จากที่ไม่มียอดขายปิดการขายไม่ได้ เราช่วยคุณทำ sale page ได้ค่ะ คุณจะได้รับทั้งการดีไซน์หน้าสวยๆ สร้าง branding ให้คนจดจำ คำโฆษณาดึงดูดลูกค้า เราคิดให้พร้อม และลงช่องทางการขายที่คุณสามารถปิดการขายได้จริง และทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าคุณจ้างแยกราคาหลายหมื่นแน่นอน เพราะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการดีไซน์กราฟิก ตำแหน่งของครีเอทีฟที่จะต้องคิดคำขาย หรือคนทำเว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งคนที่จะเป็น digital marketing ในการเข้าถึงลูกค้าของคุณ แต่แน่นอนค่ะ เราทำให้คุณครบจบ one stop service ด้วยทีมงานคุณภาพมืออาชีพ เริ่มต้นเพียง สิบ ใบเทามีทอนนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบพรีเมียมที่คุณสามารถติด tracking ได้ทุกอย่างนำส่งถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างตรงจุด เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แค่มี sale page ยอดขายคุณก็เปลี่ยนแน่นอนค่ะ ปรึกษาเราได้ฟรีนะคะ ที่ Midas TH เลยค่ะ